อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเข้าสวนมาดูผักอีกแล้วค่ะ ผักหอมที่ป้าส้มปลูกไว้สวยไหมคะ กำลังงามเลยค่ะ อันนี้หอมแบ่งพันธุ์ กินดอกนะคะ ปลูกใส่ถุงดินรู้สึกว่าจะได้รับผลมากกว่าค่ะ แล้วก็ มาดูแขนงคะน้านะคะ กำลังอวบแล้วค่ะ วันนี้ป้าส้มจะเอาไปผัดนะ อันนี้ก็ขิง ต้นขิงป้าส้มก็เริ่มงามแล้วค่ะ เห็นไหม ขิงนี้ป้าส้มซื้อจากรถกับข้าวนะคะ เอามาฝังไว้ เพราะว่าต้องการจะใช้ใบเขา ในการทำ อาหารเหนือน่ะ คล้ายๆประเภทแบบว่า ยำ หน่อไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ งามแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆป้าส้มเด็ดดอกเขาออกนะ เพราะว่ากลัวต้นเขาไม่ใหญ่ ดอกเขาจะเยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าดอกเขาขึ้นป้าส้มก็จะเด็ดดอกเขาออกเพื่อต้องการให้ต้นเขาใหญ่ขึ้นนะคะ ส่วนตรงนี้เป็น ต้นกล้าต้นแคลนะคะ อันนี้ เขาเรียกอะไรคะ เคลเหรอคะ เคลใบหยิก อันนี้สีม่วงแทบไม่เห็นเลยค่ะเพื่อนๆ สีเขาเหมือนดินเลย แต่ความจริงเขาก็ขึ้นนะคะ เห็นไหม เนี่ย เล็กๆเนี่ย ส่วนอันนี้แคลใบหยิก จะเห็นชัดหน่อย ถ้าเป็นสีเขียวๆจะเห็นชัดหน่อยนะคะ แต่ตรงสีม่วงเห็นไม่ชัด อันนี้เคลใบหยิก ส่วนตรงนี้เป็นเคลม่วง เนี่ย จะปิจะเปาะ เนี่ยเห็นไหมก้าเขามองแทบไม่เห็นเลยค่ะเพื่อนๆส่วนตรงนี้จะเป็นสวนใบชะพลูของป้าส้ม เป็นชะพลูเป็นพันธุ์ใบใหญ่นะคะ ใบเขาจะใหญ่ใหญ่มากเลย งามงามต้องคอยถางออก เพราะว่าเขาจะลามนะคะ เขาจะลามออกมาตรง เห็นไหมตรงนั้น ก็ต้องจับม้วน จับเข้าม้วนออกนะคะ ชะพลู ส่วนนี้คือต้นทุเรียน ป้าส้มเอาเม็ดปลูกนะคะ ใหญ่แล้วเนี่ย ทุเรียน มาลุ้นกันว่าป้าส้มจะได้กินไหม ทุเรียนข้างบ้านนะคะ ส่วนข้างบ้านป้าส้ม ส่วนตรงข้างๆนี้ป้าส้มปลูกกระเจียวนะคะ จำได้ไหมเพื่อนๆที่ป้าส้มเคยให้เพื่อนๆดูว่าป้าส้มปลูกกระเจียวแดงแล้วก็กระเจียวขาวแล้วป้าส้มพักต้นเขาไว้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วป้าส้มก็เอาหัวเขามาฝังดินไว้ก่อนแล้วก็พักไว้ข้างๆนะคะ รอช่วงเมษา อุ้ยมือบัง ช่วงเมษา พฤษภาเนี่ย เขาก็จะเริ่มแทงต้นนะคะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกับส่วนตรงนี้ก็เป็นบวบหอม เห็นไหมคะเพื่อนๆ เริ่มโตแล้ว ที่ป้าส้มได้มาจากอุทัยอะค่ะ ที่เอามาเพาะไว้นะคะ นี่เขาเริ่มขึ้นแล้วค่ะ บวบ รูปร่างเขาจะคล้ายๆลูกแอปเปิลนะคะ ป้าส้มอยากได้ ได้มาก็ปลูกเลยนะคะ เราค่อยมาลุ้นกันค่ะ นะ สดชื่นค่ะเพื่อนๆตอนเช้าๆ อากาศสวนอันรกรุงรังของป้าส้มนะคะ มีดอกสเลเตด้วยเห็นไหม กล้องนี้ดีอย่างเขาจะปรับแสงเองเลยนะคะ ดอกสเลเตตอนเช้า นี่เกามะเขือพวง ต้องขยันเก็บเขาค่ะ มันจะแก่เร็วมากอ่ะ กินไม่ทันละ วันนี้ป้าส้มว่าจะเก็บให้รถกับข้าว พอได้ คือถ้าเราไม่เก็บเขานะคะเพื่อนๆ เขาจะแก่อ่ะ ส่วนมุมสวนมุมนี้ ที่ป้าส้มปลูกมะเขือเทศไว้แล้วก็ พริกกะเหรี่ยงมันรอดอยู่ต้นหนึ่งตรงนี้ หอมนะ เห็นเขาขาวๆอย่างเงี้ย เอามาตำน้ำพริกทำน้ำจิ้มนะ หอมค่ะเพื่อนๆ วิป้าส้มไปดึงอะไรเนี่ย อันนี้ต้นอะไรนะ ถั่วแปบนะคะ ถั่วแปบสีม่วง ขึ้นยาวแล้วเห็นไหม ที่อยู่ข้างล่างที่ป้าส้มบอกว่ามันปลูกข้างล่างนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะ อากาศตอนเช้าๆเนาะ อันนี้ก็มะเขือเทศลูกเล็กนะคะ เห็นไหมเขามีลูกแล้วอะ่ะ เสียงนกเสียงการ้องตอนเช้าๆนะคะ วันนี้พามาดูชั้นสองของบ้านนะคะ ส่วนบนชั้นสองของบ้าน อันนี้ผักปลังนะคะ ไม่ได้ปลูกนะ เหมือนมันขึ้นมาเอง อยู่บนชั้นสองแก่แล้วค่ะ แต่ข้างล่างป้าส้มตัดต้นเขาแล้วนะคะ ส่วนบนบ้านป้าส้มตอนเช้าๆค่ะ จะย้อนแสงนิดๆนะคะ แต่เขาก็ปรับแสงให้สวยอยู่ นี่ ป้าส้มออกแบบเองนะ ชั้นวางบนระเบียงเมื่อก่อนเนี่ยป้าส้มจะวาง กระถางบนขอบระเบียงปูนนะคะ เขาจะขึ้นรานะคะเพื่อนๆไม่สวยแล้วก็ พอป้าส้มต่อเติมบ้านใหม่แล้วก็ทาสีใหม่ป้าส้มก็เลยให้ช่างนะคะ ใช้เหล็กแป๊บ มาเชื่อมแล้วก็ทำเป็นชั้น วางนะคะ มันจะวางได้เยอะแล้วก็ระเบียงบ้านเราไม่เปื้อนด้วยค่ะ อันนี้คือสวนอยู่บนชั้นสองบ้านป้าส้มนะคะ <coughs> โอ้ยเสียงหาย สวยไหม สวยเนาะ ดอกไม้สวยๆ อันนี้ดอกชวนชมเขาชอบแดดค่ะป้าส้มก็เลยเอาไว้ข้างบนหมดเลย ชวนชมนี้เขาจะชอบพักต้นนะ ถ้าช่วงเข้าหน้าฝนเยอะๆ โอ้ย มีนกเขาด้วยแหละ ดูดิ คุ้นเคยมากดีดีนะ มาอยู่ข้างบนน่ะ นกเขาอะ เห็นไหม ดูดิ ดูเขามาจูจีกันต่อหน้าเราอะ อยู่บนบ้านป้าส้มแหละ ดูดิ ตอนแรกมันมี3ตัวนะ พี่ชูฆ่าลูกเข้าไปละ พี่ชูก้า เห็นไหม น่ารักอะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาคุ้นกับส้มมากเลยนะ เนี่ยเขาก็อยู่บนเนี่ย ดูดิ นกเขาอะไร เขาจะขัน กุ๊ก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  อะไรประมาณนี้ เห็นไหม น่ารักอะ เฮ้ย ตัวเองเขาอิจฉานะเนี่ย ดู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  จูจีจูจีกันนะ โอ้มาอีกตัวแล้ว เอ้ย เขามีลูกใหม่เหรอ เหมือนเขามีลูกใหม่อ่ะ อันนี้ดอกอะไรนะ สีม่วงๆอ่ะ ก็สวยดีนะคะ ส่วนนี้เป็นทุเรียนก้านยาวนะคะ ป้าส้มเอาเม็ดปลูกเหมือนกัน ไอ้ข้างบ้านนี่เป็นชะนีไข่ ส่วนต้นนี้ ไม่รู้มันจะเป็นก้านยาวหรือมันเป็นอะไร แต่ว่าไม่มีหมอนทองค่ะ หมอนทองเขาเม็ดลีบปลูกไม่ขึ้นนะคะ รู้แต่ว่าป้าส้มกิน อะไรอะ ชะนีไข่กับก้านยาว อันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นก้านยาวมากกว่านะคะ ส่วนนี้ก็กุหลาบมอนหอมๆค่ะเพื่อนๆตอนเช้าๆบรรยากาศดีค่ะ ส่วนหน้าบ้านป้าส้มเนาะ สดชื่นค่ะ ตื่นเช้ามาได้กาแฟถ้วยหนึ่งแล้วก็เดินค่ะ เดินดูต้นไม้ มันเหมือนรกนะ เพื่อนๆมองไปอย่างนี้เหมือนรกใช่ไหม แต่ความจริงตรงนั้นคือศาลาไทยนะคะ ศาลาไทยที่ป้าส้มนั่งกินกาแฟใช่ไหม นี่ก็คือทางเดินไปนะคะ ทางเดินไปป้าส้มจะปูด้วยหินนะคะ เมื่อก่อนนี้เป็นสวนหินนะคะ ส่วนกระสอบตรงนี้คือกระสอบขี้ไก่นะคะ นี่กระสอบขี้ไก่เพื่อนเอามาให้เอามาทำปุ๋ยนะคะ นี่ก็คือที่ป้าส้มนั่งกินกาแฟค่ะ นี่ก็คือสวน ส้มเดินออกไปใช่ไหมคะ เพราะมันรับแดดเต็มๆค่ะเพื่อนๆมันต้องปลูกอะไรไว้ ถ้าไม่งั้นมันร้อนมากๆนะคะ ตอนนี้ก็คือหน้าบ้านของป้าส้มเองนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ